โอ้เปลือกอุ้ยเปลือกบางนะเนี่ย อันนี้เจอราคาแปดสิบห้าบาทนะอยู่ร้านเลยที่ร้านอะไร เจเจเบนนะฮะเจเบนละหนึ่งร้อยบาทเองนะฮะนี่ นะครับโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกใหญ่มากๆนะทุกคน อ่าทุกคนนะฮะดู เพื่อนๆทุกคนนะดูละสองร้านนี้เลยคนรุม นะฮะ
เท่าไหร่
นี่
ห้าโลครึ่ง
หกร้อยหกสิบนะฮะหกร้อยหกสิบบาทสองลูกอู้ นี่นะดูเซียนเขาปอกทุเรียน โอ้โหอย่างกระปอกส้มเลยครับทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง SpeedFood Channel นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดไทนะฮะ อยู่ที่ล็อกสิบแปดนะครับ ร้านขายทุเรียนแปดสิบบาทนะทุกคน อันนี้เป็นหมอนทองนะแต่ว่ามันจะ มันจะเหมือนกับสุก มากเอาไปไว้ทำพวกของหวานนะฮะแต่ว่าที่สุกพอกินได้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่นะฮะ ขายไม่แพงเลยนะทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะแล้วก็ หนึ่งร้อยบาทก็มีโลละหนึ่งร้อยแต่เป็นเป็นลูก ไซส์ใหญ่นะฮะเป็นลูกไซส์ใหญ่ นะครับนะครับคนที่อยากกินทุเรียนนะฮะเนี่ย เคาะสุกท้ายรถนะเคาะสุกท้ายรถก็ สุกบนรถหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นะครับก็โลละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะเอ้ยโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน นะครับโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ร้านเนี่ยอยู่ล็อกสิบแปดนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะมาก็ลองมาเนี่ยอย่างเนี้ยไซส์ไซส์ใหญ่ค่อนข้างใหญ่มากเลยทุกคนโลละร้อยเนี่ย ไซส์นี้นะฮะ ลูกหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าร้อยบาทหกร้อยบาทเลยนะ นะครับ ที่ว่าโลร้อยเพราะไซส์ใหญ่เขาก็เลยลดราคานะ นะฮะถ้าไซส์มาตรฐานนะมันจะได้ราคากว่าไซส์ใหญ่มันขายยาก นะครับมันก็เลยราคาถูกเนี่ย อันนี้ไม่ได้จัดอยู่ในพวกอันนี้อย่างอย่างที่ผมกำลังชี้อยู่เนี่ยสุกมากในโลละแปดสิบเนี่ยถูกมากๆเลย ใครที่อยากกินนะมาเลยฮะ ทุเรียนโลละแปดสิบ นี่นะฮะทุกคน ราคาเขาถูกนะฮะก็เลยลูกค้าก็เลยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูวิธีการเคาะของเขาดูนะฮะ อืม ผมกำลังเคาะให้ดูเลย
สามโล
อันนี้ก็สามโล
สามโล สุกเละป่ะ
อันนี้สามโลสาม
สุกสุกงอมเมา
นะฮะ
ไม่เอางอมนะ
ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาเคาะแล้วมันเขารู้ได้ไงว่ามันสุกไม่สุกนะ เดี๋ยวดูเขา
ลูกนี้อ่ะ นั่นแหละตั้งไปดิ เท่าไหร่
นี่
ห้าโลครึ่ง
นี่ห้าโลครึ่ง
กีดเลยไหมป้า
นี่นะดูเซียนเขาปอกทุเรียน
ขอดูดูภูหน่อย
โอ้โห อย่างกระปอกส้มเลยครับทุกคน โอ้เปลือกอุ้ยเปลือกบางนะเนี่ยเปลือกไม่เปลือกไม่หนาหรอก
อุ้ยแม่ลูกกู เดี๋ยวมันมีมี
เป็นไง
นิ่มใช้ได้
ใช้ได้ฮะ
อ่าแต่แต่ถ้าคนกินกรอบก็จะนิ่มไป
อ๋อ ทำอย่างกระปอกแตงโมเลยอ่ะ เร็วมาก
เจาะอันนี้
สุดยอดเลยทุกคน <laughs> โคตรปอกไวเลย
โอ้อันนี้นิ่มไปเลย อันนี้นิ่มไป สองลูกแต่นั้นนิ่มเละ
ไอ้
ก็เอา
ไอ้ไอ้ลูกนี้ต้องจัดการด่วน
แล้วก็แบบต่อ ก็เอาอะยาวก็ละ
อันนี้เสร็จแล้วนะฮะ
นิ่มเลย
เอาไปปอกเองที่บ้านนะฮะทุกคน คือกรีดให้อะไรให้เนี่ยปอกไวมากเลยครับไม่ถึงหนึ่งนาทีเสร็จแล้ว นะครับ อันนี้รวมสองลูกนี่ราคาเท่าไหร่คุณแม่
เท่าไหร่คะ
หกร้อยหกสิบนะฮะหกร้อยหกสิบบาทสองลูกอู้คุ้มมากเลยครับทุกคนในตลาดผ่านมาเมื่อกี้นี้ร้อยแปดสิบ เสร็จแล้วนะฮะไวมาก ผมมาอยู่ที่ร้านทุเรียนนบหนีระยองนะฮะ ซอยสิบแปดนะฮะ เดี๋ยวมาดูน้อง อ่าคนสวยปอกดูว่าเขาจะปอกเก่งหรือเปล่าฮะ พี่
แข็งเป๊ก
ช่วงนี้เป็นช่วงทุเรียนเข้ามาได้ไม่หนึ่งไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับทุกคนมันกำลังเข้ามาแล้วล่ะ แต่นี่จะเป็นช่วงแรกของ ฤดูทุเรียนนะครับ อันนี้จะเป็นทุเรียนระยอง นะฮะ โอ้วันนี้ลมดีมากเลยนะฮะ ผมจะลองดู อันนี้ห้าโลสอง หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทคุ้มนะทุกคน
โลละร้อย
อืมอันนี้ดูดูน้องเขาปาดด้วยนะ อืม โอ้ทุกคนเลย ขนาดน้องหน้าอ่อนๆยังกรีดเก่งขนาดนี้
โอ้เก่งจัง
เก่งมากเลยไวด้วย
สุดยอด ถ้าแม่บอกว่าหากินเนื้อของพี่หมดเลย
<laughs>
ตายแล้ว
ไฟแรงอะนะ <laughs> เสร็จละลูกหนึ่ง เหลืออีกลูกหนึ่งนะทุกคน
กรีดเลยเนี่ยกรีดเลย กรีด จ้างมันกรีด
ใครที่ปอกทุเรียนไม่เป็นนะมาดูคลิปนี้ได้นะฮะว่าเขาปอกยังไงจับยังไงจับมีดยังไง
กรีดอย่าลึกนะลูกนะ
นะครับ ร้านนี้ขายถูกนะครับนบนีระยองนะฮะอยู่ซอยสิบแปดนะครับตลาดไท ลองมาดูนะครับวันหยุดหลังจากสงกรานต์ก็ลองเข้ามาดูนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปแงะเองไม่ต้องแงะ โอนได้ไหมเนี่ย ได้จ้ากับ
อย่างนี้กรีดเสร็จแล้วนะ
มีตังค์แล้วตังค์หมด
หกร้อยกว่าบาทสองลูก
หกร้อยใช่ไหมนะ
เพื่อนๆทุกคนครับก็เห็นเขามีวางขายเอ่อเรียงรายอยู่ตรงตลาดไทนะซอยข้างหน้านะฮะซอย จากซอยสิบแปดเป็นต้นมานะครับก็จะมีให้เพื่อนๆมาเลือกเอ่อทุเรียนหมอนทองดูได้นะฮะ นี่อย่างร้านนี้ก็ร้อยหนึ่งเขาบอกกินพรุ่งนี้ด้วย นะครับถูกมากเลยนะทุกคน นะครับแล้วเจอฝั่งนี้แหละอันนี้เจอราคาแปดสิบห้าบาทนะอยู่ร้านเลยเจเจเบนนะฮะเจเบน นะฮะ หมอนทองเก้าสิบก็มี นะฮะ อ่าทุกคนนะฮะดู เพื่อนๆทุกคนนะดูละสองร้านนี้นี่คนรุม นะฮะโอ้โห เยอะเลยนะฮะ นะครับร้านคุณจ๋าระยองก็ขายทุเรียนถูกเหมือนกันนะทุกคน โลละหนึ่งร้อยบาทเองนะฮะนี่ นะครับโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกใหญ่มากๆนะทุกคน ซื้อไปแล้วคุ้มนะคุ้ม โอ้โห เนี่ยลูกเนี่ยหนึ่งร้อยบาท ใหญ่มาก
เท่าไหร่นะ เอาเรามี
อืม
ได้ไหมเจ๊จิ้มดิ ได้อยู่เนาะ สแกนได้ไหมหนู โอนได้นะพี่ แกะเลยนะลูก โอนได้จ้า
สุดยอดไวมาก ใครอยากปอกทุเรียนเป็นดูคลิปนี้เลยทุกคน อ๋อ
เราก็ไม่ได้กิน ตีมาก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วลูก
เสร็จแล้ว ไหวมาก
เรานี่ครึ่ง การที่พร อันนี้สุกใช่ไหม จ้าจะทานได้เลย
เสร็จแล้ว
คันอื่นแบบชะนีกระดุมอะไรประมาณนี้ไม่ครบ
เป็นการเปิด เช็คดูก่อน เร็วเกินไปไหม <laughs> สุดยอดเลยอะ เสร็จแล้วของไวเหลือเกินของไวมากนะฮะสุดยอดเอามืออาชีพเลย เพื่อนๆทุกคนฮะตรงนี้ทุเรียนราคาส่งก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะเพราะมันเป็นทุเรียนฤดูกาลแรกนะฮะ ก็เลยอาจจะราคาสูงนิดนึงแต่ว่าช่วง ที่มันออกมาเยอะแล้วแล้วคนก็แข่งกันนะ อาจจะราคาถูกนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้คน คนที่เอาไปขายก็กำไรเพราะว่ามันเป็นช่วงแรกของ ทุเรียนนะฮะกำไรดีนะครับช่วงนี้นะครับ มาถึงช่วงโซนของเปิดท้ายขายนะฮะ ก็ มันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะก็ ถูกมากๆนะ มาถึงตรงนี้ถูกมากๆอย่างลูกสวยๆจริงๆนี่แบบ อาจจะแพงนิดนึงนะฮะแต่ว่าข้างหลังเนี่ยตรงท้ายรถเนี่ยราคาถูกนะฮะเกิดใครจะซื้อไปกินหรือซื้อไปขายเนี่ยมาซื้อเป็นเข่งไปเลยนะ มาซื้อเป็นเข่งไปเลยนะครับเนี่ย ดูข้างหลังผมนะเนี่ย เต็มเลยนะฮะ ทุเรียนเนี่ยมันเริ่มออกเยอะแล้วนะฮะก็จะเห็นด้านหลังผมเนี่ย ข้างหลังเต็มเลยนะฮะ เต็มเลยนะฮะเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับแล้วก็อยู่บนรถด้านหน้าเนี่ย กำลังมานะฮะ อีกสักพักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเต็ม ตรงนี้เลยนะเต็มตรงนี้เลยนะครับสำหรับทุเรียนตลาดไท เป็นตลาดที่ขายส่งทุเรียนที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศแล้วนะฮะ วันนี้ผมไม่ได้มีโอกาสพาทุกคนมาดูบรรยากาศที่ตลาดไทนะไม่ได้มี คลิปทำอาหารนะวันนี้มาดู อ่ามาเดินซื้อผลไม้นะฮะก็เลยทำคลิปมาฝากทุกคนนะครับสำหรับทุเรียนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะ สำหรับลูกสวยๆลูกมาตรฐานเขานะฮะ แต่ถ้าลูกใหญ่ก็อาจจะถูกหน่อยนะครับ เมื่อสักครู่ทุกคนได้เห็นการปอกทุเรียนแล้วก็ราคาของทุเรียนที่ร้านนี้นะครับค่อนข้างขายถูกมากๆนะฮะในช่วงนี้เป็นช่วงอาทิตย์แรกของทุเรียนเลยนะที่กำลังจะเข้ามานะถ้าเกิด เพื่อนๆอยากจะมากินอยากจะมาซื้อหาไปกินทุเรียนที่ราคาไม่แพงนะครับอยู่ที่ตลาดไทนะครับลองมาช้อปปิ้งมาซื้อหากันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFood นะครับขอขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ